บริหารส่วนจังหวัดสุโขทัย องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นในพื้นที่อำเภอศรีสัชนาลัยทั้ง สิบ แห่ง บริษัทน้ำตาลสุโขทัย สำนักงานการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย สำนักงานสุโขทัย สำนักงานพื้นที่พิเศษอุท
สี่ สาม สอง หนึ่งขอเรียนเชิญครับและขอเสียงปรบมือด้วยครับ งานย้อนอดีตศรีสัชนาลัยนุ่งผ้าไทยใส่เงินทองลายโบราณประจำปี
การแสดงบนเวทีกลางแห่งนี้นะคะ ได้ให้ทุกท่านได้รับชมทั้งสิบชุมชนค่ะ แฟชั่น
สวย
พื้นเมืองจากอดีตสู่ปัจจุบัน ศรีสัชนาลัยค่ะ
รจนา เสี่ยงมาลัย
ขออนุญาตข้ามก่อนนะคะ
ถ่ายลูกสาวให้สวยนะ
คุณครูถ่ายภาพได้เลยนะคะ บันทึกภาพได้เลยนะคะ ลักกี้ สองใช่ วันนี้คุณครูบอกว่าเมื่อกี้บอกว่าชุด
หลังอะไม่ได้กินในแกนี่คือละหลังอะ
ขอเต็มเต็มขอเต็มเต็มนุ่งผ้าไทย
ใส่เงินทอง
นุ่งผ้าไทยใส่เงิน
ในอำเภอท่านเอกสิทธิ์วิไลศิลป์นะครับแล้วก็ของนายกทีมชาติด้วยนะครับ ยาภาวิไล คุณ มานพองค์การบริหารส่วนจังหวัดด้วยนะครับมโน
เชิญทุกท่านค่ะ
นี่เป็นการแสดงของ องค์การบริหารส่วนตำบลแม่สามนะครับ
องค์การบริหารส่วนตำบลแม่สำเทพธิดาดอยนะคะ แม่สำนี่จะมา ได้ค่ะ รีไซเคิลใช่ไหม เกรงว่าจะไม่เหมาะนะคะเพราะว่าใส่ไม่ได้
แล้วพี่ขอเป็น
รสชาติก็จะอีกแบบนึง อย่าวางเลย เดี๋ยวลุงใส่ถุงให้หกสิบบาท
ขายงัวได้เจ็ดพันปลายเสียได้บ่ได้ไถนาน้องคงบอกว่า
ไปขายมาเหีย
ท่านได้เตรียมความพร้อมร่วมต้อนรับได้เลยนะครับในส่วนของทางด้าน บ้านหาเที่ยวของเราครับเพราะว่าท่านอยู่ใกล้กับเราแล้วนะฮะตอนนี้อยู่ที่องค์การบริหารส่วนตำบลจงคู่เรียนเชิญในส่วนของหาเที่ยวครับเตรียมตั้งแถวนะครับในการต้อนรับได้เลยนะครับ อ่าสวัสดีครับสาวๆททท
พร้อมกับแขกท่านผู้มีเกียรติที่เคารพทุกท่านที่ท่านได้เข้ามาร่วมนะครับในการเยี่ยมชม บ้านวิถีไทยของตำบลสารจิตของเราในวันนี้ก็ขอต้อนรับทุกท่านด้วยความยินดียิ่งนะครับนำโดยท่านนายกธวัชชัย
จากองค์การบริหารส่วนตำบลทางด้านอบตสุโขทัยทางด้านทททสุโขทัยรวมถึงบริษัททรูด้วยนะครับทรูมูฟนะครับวันนี้ได้